สวัสดีจ้าพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้านนะคะ มื้อนี้เลิกงานแล้ว เลิกงานไวมื้อนี้ เพราะว่าปวดหัว บ่ค่อยสบาย ไปค่ะ เดินทางกลับบ้านนะ สาวกาฬสินธุ์จ้ะ หิมะกำลังละลายจ้ะพี่น้อง หิมะกำลังละลาย ตอนนี้กำลังหัวแต่บ่าย 2 อุ้ย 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 ถนนลื่นค่ะ หิมะละลาย ถนนลื่น เด็กน้อยเล่นแตกโคบๆ อยู่ โรงเรียนอีกหม่องหนึ่งเนาะค่ะ มีหลายหม่องนี้ สามสี่โรงเรียนพุ้นนะพี่น้อง เฮาสิไปรอพ่อใหญ่อยู่ร้านพิซซ่า ให้พ่อใหญ่มารับอยู่ร้านพิซซ่าว่าซั่น สิเข้าหน้าร้อนแล้ว เดือนหน้าก็เริ่มละลายเต็มที่แล้วเนาะค่ะ สาวกาฬสินธุ์ก็เฮ็ดงานอีกเดือนหนึ่ง ตกงานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> หางานใหม่ละบาดนี้เนาะค่ะ ยากอยู่เด้อ มาอยู่เมืองนอกนี่บ่ได้ง่ายๆ เนาะค่ะ งานก็หายากเด้อนี่ คนหลาย คนไทย คนฟิลิปปินส์ มีทุกประเทศค่ะ หางานแข่งกันเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ย่างกลับบ้านชิวๆ เลยเนาะค่ะ มื้อนี้มีแดดไคแน่จักหน่อย บ่ค่อยหนาว